เมื่อมหกรรมกีฬาอันยิ่งใหญ่ของมนุษยชาติได้เริ่มต้นขึ้น ผู้ที่ผ่านเข้ามาถึงรอบนี้ได้ ก็ถือว่าทุกท่านนั้นแข็งแกร่งเป็นอย่างมากครับ สวัสดีครับ มาพบกันครับกับ YouTube ช่องพเนจรกีฬา เจ้าเรื่องราวกีฬาทั่วโลกมาถ่ายทอดให้ท่านได้รับชมรับฟังกันครับ หากชอบคลิปก็ขอคนละหนึ่ง Subscribe คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ และหนึ่งคอมเมนต์ที่สำคัญมาให้ด้วยนะครับผม วันนี้ผมจะเอาเรื่องราวมหกรรมกีฬาอันยิ่งใหญ่ของโลก กีฬาชนิดนี้ถือว่าคนทั่วโลกจับจ้อง และคอยเฝ้าดูว่าจะเริ่มต้นขึ้นเมื่อไหร่ ก็คือฟุตบอลโลกนั่นเองครับ มหกรรมกีฬาฟุตบอลโลกจัดขึ้นที่ประเทศกาตาร์ครับผม เพราะว่าประเทศกาตาร์นั้นได้สิทธิ์จัดการแข่งขันฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง ครับ วันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันยี่สิบสอง กลุ่ม F ทีมชาติโมร็อกโกจะพบกับทีมชาติโครเอเชียครับ ทั้งสองทีมนี้ถือว่าแข็งแกร่งทั้งคู่ครับ โดยเฉพาะทีมชาติโครเอเชียนั้น พวกเขาสามารถผ่านมาสู่รอบนี้ได้ ถือว่ายอดเยี่ยมครับ โมร็อกโกก็ไม่ธรรมดาครับ พวกเขาถือว่าเป็นทีมที่แข็งแกร่งในโซนของพวกเขาเลยครับ ทีมชาติโมร็อกโกนั้น พวกเขาอยู่ที่ ยี่สิบสอง ของตารางอันดับโลกครับ และก็ทีมชาติโครเอเชียนั้น พวกเขาอยู่อันดับที่ สิบสอง ของตารางโลกครับผม สถิติ ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีมครับ ทีมชาติโมร็อกโกนั้น พวกเขาเล่นชนะรวดครับ เสมอหนึ่งครั้ง และก็เขาเจอทีมใหญ่ๆ มาหลายทีมครับ โมร็อกโกก็สามารถเอาชนะได้ครับผม ถือว่ากองหน้ากองกลาง และก็กองหลังของเขานั้นยอดเยี่ยมครับผม ส่วนสถิติของทีมชาติโครเอเชียนั้น ห้า นัดหลังสุดของพวกเขาครับ ชนะรวดครับผม ถือว่ายอดเยี่ยมเป็นอย่างมาก เพราะว่าชื่อชั้นของทีมชาติโครเอเชียนั้น พวกเขาสามารถผ่านเข้ารอบลึกๆไปได้ครับ จนไปรอบรองชนะเลิศก็ยังเคยไปมาแล้วครับผม ขุมกำลังของทีมชาติโมร็อกโกนั้นไม่ธรรมดาครับ เพราะว่าตัวผู้เล่นของเขานั้นออกไปเล่นลีกในยุโรป และก็ลีกในอเมริกาใต้ก็ไปครับผม กองหน้าของพวกเขานั้นมีความเฉียบคมครับ และก็ชิงโอกาสได้ดีครับ กองกลางของพวกเขาเกมรับเกมลุกครับ สามารถประสานงานกันได้ดีครับ ส่วนกองหลังของพวกเขาถือว่ายอดเยี่ยมครับ สามารถตัดเกมของคู่ต่อสู้ได้และประกบคู่ต่อสู้ได้ดีครับ ถือว่าเกมเกมนี้โมร็อกโกไม่สามารถกินได้ง่ายๆครับผม ขุมกำลังของทีมชาติโครเอเชียก็เช่นกันครับ ไม่ธรรมดากองหน้าของพวกเขานั้นมีความเฉียบขาดมากครับ และก็ช่วงชิงโอกาสได้ดีครับ กองกลางของพวกเขาแข็งแกร่งมากครับ เพราะว่ากองกลางของพวกเขานั้นเล่นในยุโรปซะเป็นส่วนใหญ่ทั้งเกมลุกเกมรับ มีประสบการณ์ในฟุตบอลโลกเป็นอย่างมากครับ แดนหลังของพวกเขาก็ตัดเกมได้ดีครับ และก็สามารถเชื่อมเกมให้กับแดนกลางได้อย่างแม่นยำครับผม ดังนั้นโครเอเชียก็ไม่ธรรมดาเช่นกันครับนี้ผมบอกได้เลยครับ โมร็อกโกเจอโครเอเชียนี้เป็นเกมมหากาพย์ครับ ทั้งสองทีมจะแย่งพื้นที่เพื่อเข้าไปเล่นในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายครับ เปิดเกมรุกเข้าใส่กันอย่างแน่นอนครับ วัดกันที่กุนซือว่าจะวางหมากเกมแดนกลางมาเพื่อทำอย่างไรครับผม ผมเองวิเคราะห์ผลให้ทีมชาติโครเอเชียชนะทีมชาติโมร็อกโก สองประตูต่อหนึ่งครับผม เอาเป็นว่าทีมชาติโครเอเชียนั้นชื่อชั้นการเล่นฟุตบอลโลกนั้นดีกว่าทีมชาติโมร็อกโกอย่างแน่นอนครับ และก็ขุมกำลังของพวกเขานั้นมีประสบการณ์ที่มากกว่าในการเล่นฟุตบอลโลกครับ และพวกเขาก็สามารถทะยานเข้าไปสู่รอบลึกๆได้ครับ ทีมชาติโครเอเชียมั่นใจได้เลยครับ ทีมชาติโมร็อกโกเอง พวกเขาก็ถือว่าเป็นทีมที่ดีทีมหนึ่งครับ และก็เกมแดนกลางของพวกเขานั้นค่อนข้างดีมากครับ ดังนั้นการชิงไหวชิงพริบจะต้องวัดกันที่แดนกลางของโมร็อกโกกับโครเอเชียครับ ขึ้นอยู่ว่าโมร็อกโกนั้นจะต้านทานขุมกำลังของโครเอเชียได้หรือเปล่าครับ และก็พลิกเกมมาอาจจะเสมอกันหรืออาจจะเอาชนะโครเอเชียได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับสำหรับนักเสี่ยงโชคเกมนี้บอกได้เลยครับ วางโครเอเชียไปได้เลยครับ เพราะว่าโครเอเชียนั้นเป็นต่อครึ่งควบลูกครับ และก็วางเนี่ยวางยาวๆเลยครับ โครเอเชียเกมนี้เล่นเต็มที่ครับ เพราะว่าพวกเขาหวังจะเก็บสามแต้มเพื่อการันตีผ่านเข้ารอบฟุตบอลโลกให้ได้ครับ แต่หากเกมผิดพลาดหรือเกมพลิกขึ้นมา โมร็อกโกฉวยโอกาสที่โครเอเชียรุกหนัก แล้วทำเกมสวนกลับ ทำให้โครเอเชียพ่ายไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งก็เป็นไปได้ครับผม ข้อมูลที่ผมได้มาเป็นข้อมูลแน่นๆที่ผมรวบรวมมาครับ เป็นข้อมูลคร่าวๆส่วนหนึ่งนะครับ แต่ผมจะไม่เอ่ยชื่อนักเตะของทีมชาติใดๆ เพราะว่าผมดูเกมทั้งหมดแล้ว อาจจะจำนักเตะทั้งหมดไม่ได้ครับ ขอขอบคุณท่านที่กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ เป็นกำลังใจให้กับช่อง YouTube พเนจรกีฬาด้วยนะครับ ข้อมูลกีฬาทั่วทุกมุมโลก ผมก็จะจัดหามานำเสนอให้ท่านได้รับชมรับฟังอีกในวันข้างหน้าครับ ขอขอบพระคุณครับผม